ใต้ฟ้าพื้นใหญ่กลางพื้นน้ำใส ยังมีพื้นดินเล็กๆ
มีป่ามีเขา มีมะลิมาลัย
จะกินจะนอน
จะร้อนหรือหนาว
จะค้าจะขาย
จะทำอะไร ก็ร่ำก็รวยทั้งเงินและทอง
รอยยิ้มน้ำใจ
เราเชื่อมั่นในเมืองไทย
ยังไงก็ work work work
เราเป็นหนึ่งไม่อายใคร
We are somebody oh yeah.
ในน้ำยังมีปลาในนาก็ยังมีข้าวแล้วเราจะกลัวอะไร เราจะยังยิ้มได้ จะยิ้มภาคภูมิใจเพราะที่นี่คือแผ่นดินไทย
Oh yeah.
แค่ยิ้มให้กว้างเข้าไว้นะคนไทย
เราเชื่อมั่นและพร้อมร่วมเป็นพลังเล็กๆ ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย